สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ห้า เสือครับ อยู่กับเกม Lucky Piggy จาก พี จี Slot นะครับ เข้าไปเลยหน้าตาเกมเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับ มีกิจกรรมดีๆ การแจกโค้ด หก หลักเพื่อรับเครดิตฟรีนะครับ ให้พี่ๆทุกคนเลยแจกทุกวันตลอดทั้งเดือนนะ มาเดี๋ยวเล่นไปสักครู่หนึ่งนะครับ จะทำการแจกให้กันแล้วกัน เครดิตอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบเอ็ด บาททุกคนครับ ขออนุญาตปรับ bet สักหน่อยหนึ่งนะ ไปที่ ยี่สิบ บาทกันแล้วกัน เอ๊ะหรือจะซื้อ feature เลย อ่ะขอเล่นก่อนกันแล้วกันทุกคนครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งมาแจกโค้ดหกหลักนะ เอาไว้กรอกรับเครดิตฟรีหน้ากิจกรรมได้เลยครับ ไป โอ้แน่นอนจริงๆ แน่นอนจริงๆ สับเข้ามาแล้วทุกคนครับ วายทำงาน วายทำงานตลอดเลย วายทำงานอีกไหม เรียบร้อยทุกคนครับ มาแล้วนะฮะ ขอ scatter เขาอีกตัวหนึ่งพอ scatter ก็สามตัวยังไม่ได้ น่าจะเปลี่ยนเป็น วายให้บ้างแล้วครับทุกคนครับ หกร้อยห้าสิบหก บาทครับสำหรับการคลิกครั้งแรกทุกคนครับ รางวัลเตอร์ตีดมาให้นี่ bet ยี่สิบ บาทนะทุกคนนะครับ ไปกันอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวครับ เดี๋ยวมาแจกโค้ดลับกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง ห้า เสือด้วยทุกคนครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆนะครับ ที่ทางช่องลงให้นะครับ จะได้รับเครดิตฟรีกันชิวๆทุกวันเลยนะครับ เอาโค้ดไปกอดรับกันนะ นั่นไงเตอร์ตีดไม่หยุด โอเค สับมาดอกที่สองแล้วนะครับ ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งอะ เออ scatter เข้ามาตรงนี้ แน่นอนเลยเชียว แน่นอนเลยเชียว หมุนฟรีครับ หลังจากหมุนฟรีตรงนี้เดี๋ยวบอกโค้ดลับกันนะทุกคน ดูครับ นั่นไง นั่นไง นี่แค่ครั้งแรกยังเตอร์ติสอยู่นะทุกคนนะ ไปครับไปเรื่อยๆครับ เออ วายหกตัว ให้มันรู้กันไป ต้องแตกเต็มกระดาน สับเข้าไปทุกคนครับ เออ นี่นะครับ super mega ไปเลยทุกคนครับ bet ยี่สิบบาท จัดไปครับรับรางวัลอีกรอบหนึ่งทุกคนครับ โอเคครับ เมื่อสักครู่นี้ free spin เข้าทั้งหมดนะ เงินรวมกันก็โอ้โห สองพัน กว่าบาทนะครับ เอาละถึงเวลาแจกโค้ดลับดีๆแล้วทุกคนครับ ตั้งใจฟังให้ดีนะ หกสองหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด ครับ หกสองหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด เออ ให้พี่ๆทุกคนนะครับ เอาโค้ดหกหลักตรงนี้ไปกรอกรับเครดิตฟรีกันได้ที่หน้ากิจกรรมเลยนะครับ เอาละวันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆนะครับ จะมาบอกอีกนะครับ หมดเวลาแล้ววันนี้ สวัสดีครับ